สวัสดียามเช้า สวัสดียามเช้าช่องเมนูแมวนะคะ วันนี้พี่เขี้ยวเพชรค่ะ อยากเล่น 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 <laughs> นี่ กินแล้วนอนแล้วเล่น คุณชายของเรา <laughs> ดูดูดู ลูกลิง ลูกลิง ลิง ฮะ สวัสดีท่านผู้ชมนะ เนาะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น หล่น หล่น อ่ะ พี่หมี พี่หมี พี่หมีอย่าไปเที่ยว พี่หมีอย่าไปเที่ยว โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ยอย่าทำข้า อย่าทำข้าเลย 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 โอ้ย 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 ดมตูดพี่เขี้ยวเพชรเลย ดมตูดพี่เขี้ยวเพชร โอ้ย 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 กัดพี่บีนั่น มือพี่นะ มันไส้ ดู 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 ไม่ยอมปล่อยเลย ดู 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 ไม่ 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 มันเขี้ยวจริงไง มันเขี้ยวไง มันเขี้ยวไง พูดได้ พูดได้ ขอ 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 จับพุงอะ จับพุงใครเนี่ย พุงใคร อ๋อ จะโอ้ย แมวกัด เฮ้ย เฮ้ย เบาๆ เฮ้ย เฮ้ย เบา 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 เบาพี่หมี สิ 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 อ่ะ สู้ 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 โอ้โห สะ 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 มันเคี้ยว มันเคี้ยว ดู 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 โอ้โห ตาย ได้ ได้ เละ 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 จะก็จับได้แล้ว จับได้ทั้งแมวทั้งหมีเลย จับได้ทั้งแมวทั้งหมีเลย ใครวะ ใคร ใคร ใครมันดื้อ ใครมันดื้อ มันเคี้ยวมัน มันเคี้ยว มันเคี้ยวมัน เล่นไม่ถูกอะ แกล้ง ดู ค่ะพามาชมน้องๆตอนเช้านะคะ เดี๋ยวรอสว่างวันนี้เดี๋ยวให้ออกไปเล่นข้างนอกค่ะ เดี๋ยวพาเขี้ยวเพชรไปข้างนอกบ้านกันนะคะ อันนี้ให้เล่นตรงนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดูผมไปเที่ยวนอกบ้านนะครับว่าผมจะแสบแค่ไหนสักครู่นะครับ หมดแรงไปแล้วค่ะ เล่นจนหมดแรงไปแล้วค่ะ หมดแรงก็ต้มชาร์จแบตแป๊บ ชาร์จแบตแป๊บไง ปลุกมาเล่นแต่เช้า กินอิ่มนอนหลับพุงพุยละ พุงใครวะ ไม่รักได้ไงมาตัวเนี้ย อืมอืม หนูรักพี่ใช่ไหมอืมอืม อืม อืม เออเออนอนไปพี่ไม่กวนละอืมอืมอืมไปนอนนอนนอน อืมให้พี่นกเขาเหอะพี่นกเขามาจิกกระจก สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยแล้ว โอ้โอ้ อืมอืม นกมานกมาที่หน้าต่าง หมดแรง เอาเดี๋ยวเจ้ากันรอบบ้าน <laughs> นอนหมดแรงนี่ตื่นแล้ว ทำอะไรดีเอายังไงดีจะไปไหน เข้าที่นอนอ๋อสงสัยจะหมดแรงจริงๆนอนอ่ะนอนกอดพี่หมี นอนกอดพี่หมีอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยสวัสดีครับผมง่วงแล้วครับผมหมดแรงแล้วครับชาร์จแบตแป๊บนะคะ ผมชาร์จแบตแป๊บนะคะ สวัสดีครับฝันดีครับขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมนูแมวช่องน้อยๆน้องใหม่ด้วยนะคะ เคียวเพจขอนอนก่อนนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ สวัสดีครับ Good night อ้าว Good night ตอนเช้า ขอบคุณครับ ฝันดีครับ ฝันดีนะ ยังยัง อ่ะ ยังยังนึกว่าจะนอน ไม่ง่วงเหรอหนู อืม ยังมีแรงเล่นต่ออีก อ๋ออีนกมากวนเสียงนกข้างนอกบ้าน โอเคค่ะให้น้องเขานอนก่อนนะคะ เราก็จะได้ทำงานอย่างอื่นได้ไปดูพี่บอลของเรา ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ น้องเทียบเพชรเขา อยากเล่นก็อยากเล่นง่วงก็ง่วงนะคะ สวัสดีค่ะ